ในการสอนกาพย์ห่อโคลงเนี่ยนะครับ เป้าหมายสำคัญก็คือ ผมเนี่ยอยากให้เด็ก อ่านคิดวิเคราะห์ได้มีทักษะเหล่านี้แล้วทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นคุณค่าแก่ตัวเด็กในการอ่านหนังสือทุกชนิดฮะผมก็เลยเอากาพย์ห่อโคลงเนี่ย มาให้เด็กเป็นสื่อฮะอย่างเช่นเอากลบทมาเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นลักษณะกลอนที่แปลกประหลาดนะฮะ เราจะนำพาเด็ก ไปถึงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมีสิ่งจูงใจบทอื่นก็เป็นบทที่เรียบๆแต่กาพย์ห่อโคลงตอนกลบทบาทเลื่อนล้าหรือว่า กลบทที่หนูกับงูสู้กันเนี่ย มันสะดุดตาเพราะว่ามันใช้ สระเดียวกันหมดเลยเด็กก็จะต้อง จับตาแล้วว่าทำไมบทอื่นมันเรียบแต่บทนี้มันเด่นแล้วเด่นยังไงคือเราต้องชักนำเขามาสู่ประเด็นนี้ให้ได้เพื่อที่จะตอบเพื่อที่จะไปสู่ธงที่เราตั้งไว้ครับ อ้าว นักเรียนว่ามันห่อกันยังไง อะไรห่ออะไร เออบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมโคลงเยอะกว่าทำไมโคลงไม่ห่อกาบใช่ไหมเพราะเราเอากาบขึ้นก่อนใช่ไหมครับ กาบชนิดนี้เรียกว่ากาบอะไรครับ อ่ากาบยานีสิบเอ็ดวรรคหน้าจะมีห้าคำวรรคหลังจะมีหกคำบวกกันได้สิบเอ็ดแต่ละบรรทัดหรือแต่ละบาทเนี่ยจะมีสิบเอ็ดคำนะฮะ อ่ะคราวนี้ด้านล่างคือโคลงชนิดไหนครับ อ่าโคลงสี่สุภาพนะครับ ดูนู สู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู่งู หนู งูสู้ ดูอยู่ รูปงูทู หนูมูทู ดูงูขู่ฟูดฟู พรูพรู เต็มหน้าเลยใช่ไหม อันนี้คือหนูอ่าหนูนะครับ ทุกอย่างเป็นสระอูหมดเลย เจ้าตัวนี้คือ งูแล้วส่วนเจ้าตัวนี้ล่ะที่เป็นเนี่ยตรงนี้เป็นโพรงเนี่ยคือ รูอ่าบทนี้เป็นกลบทชื่อว่าบาทเลื่อนล้า ชื่อกลบทว่าบาทเลื่อนละ คือมันเลื่อนสระเดียวกันไปตามกันหมดเลย เวลาอ่านเนี่ยต้องอ่านบาทเลื่อนล้านะครับไม่ใช่บาทเลื่อนล่าจะเอาวรรณยุกต์ตัวนี้มาถูกตัวนี้กลืนไม่ได้ต้องอ่านออกเสียงให้ชัดเจนเวลาเราพูดเราจะได้พูดถูกต้องชัดถ้อยชัดคำทำไมบทอื่นเขาแต่งแบบธรรมดาบันทึกภาพธรรมชาติเป็นภาพสัตว์บกสัตว์น้ำเป็นภาพพืชธรรมดาแต่พอภาพนี้เอาหนูกับงูมาสู้กันแล้วแต่งเป็นสระอูหมดเลยนักเรียนว่าเขาต้องการทำไมครับเขาต้องการจะบอกอะไรเราหรือเปล่าฝ่ายที่หนึ่งต่อสู้เพื่อ ลุกลานแย่งชิง ลุกลานหรือแย่งชิง ฝ่ายที่สองต่อสู้เพื่ออะไร เก่งมากนะครับฝ่ายสองต่อสู้เพื่อ ปกป้อง อ่า เราจะมาวิเคราะห์กัน ใครเป็นฝ่ายแรกครับนักเรียนคิดว่าใครเป็นฝ่ายที่หนึ่ง ดูดูเนื้อเอาดูเนื้ออย่างเดียวเราไม่ต้องดูสภาพธรรมชาติก่อนเราดูเฉพาะเนื้อเนื้อที่เป็นตัวภาษาหรือเป็นตัวบทวรรณคดีนักเรียนว่าใครเป็นตัวลุกลานก่อน หนูใช่ไหมอ่าไอตัวนี้มาเลยเพราะมันเป็นตัวลุกลานครูก็เลยวาดภาพให้มันน่ากลัวไว้ก่อนนี่ครับจะให้มันเป็นพระเอกไม่ได้นะฮะอ่าหนูนะครับครูก็จะต่ออีกหางหนึ่งมานะ อ่านะ แล้วฝ่ายที่สองต่อสู้เพื่อปกป้อง งูอ่าเจ้างูนะครับ นักเรียนเริ่มจะงงแล้วเพราะจะมีเส้นมีสายโยงเยอะแยะ นี่คือบทสรุปของการต่อสู้ระหว่างหนูกับงู เจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรไม่ได้สรุปผลให้เรารู้เลยว่าใครแพ้ใครชนะสารรูปตอนที่ต่อสู้กันเสร็จสารรูปอย่างเงี้ยทู่มูทู คือทั้งสองตัว รูปทู่มูทูหมดเลยเขาต้องการจะสื่อให้เรารู้ว่าการต่อสู้มันนำมาซึ่งอะไรครับ การต่อสู้นำมาซึ่ง ครูไม่อยากใช้คำที่หนักๆเอาแค่ความเสียหายก็พอ ความเสียหาย ทั้ง สองฝ่ายนะฮะ ถ้าเราไม่รู้เราก็ซึ้งซาบไม่ได้ครับ แล้วก็ถ้าเรารู้เฉยๆบางเรื่องมันก็ไม่ซึ้งซาบแต่เราอยากให้ทั้งมีความรู้ทั้งมีความซาบซึ้งไปในเรื่องด้วยเราก็เลยต้องอธิบายให้มัน ตีบทวรรณคดีให้ออกและตีความคิดของเอ่อ ผู้ประพันธ์ให้ออกผู้อ่านจะคิดยังไงมันอยู่ที่ผู้อ่านนะครับบทประพันธ์ที่เขียนขึ้นมาแล้วนะครับการตีความ ก็ต้องผู้อ่านก็มีสิทธิ์สร้างความหมายโดยอาศัยบริบทของสังคม หรือบริบทของถ้อยคำเพราะฉะนั้นเวลาเราตีความออกมาเนี่ยเราต้อง ให้เด็กเนี่ยมีส่วนร่วมในการตีความมีส่วนร่วมในการคิดของเรา อันนี้คือการออกแบบแผนผังของกาบยานีสิบเอ็ดเริ่มต้นด้วยถุงยังชีพแล้วก็มีมือมารับถุงยังชีพพอรับถุงยังชีพเสร็จก็รูปหัวใจอาจจะแปลว่าความรักหรือความสุขก็ได้และสุดท้ายเป็นธงชาติสรุปว่าไง สรุปว่าชาติของเราอยู่ได้ด้วยความช่วยเหลือกันใช่ไหมครับมันต้องสื่อความคิดของนักเรียนด้วยและที่สำคัญการออกแบบกาพย์ยานีบทข้างต้นนะครับ มันสะท้อนภาพอะไรด้วยครับ สะท้อนภาพของสังคมไทยทั้งภาพน้ำท่วมภาพความช่วยเหลือ แล้วก็ภาพที่รวมเป็นเอกภาพของไทยเนี่ยนะครับนะแผนผังหรือบางบางบางแห่งเขาก็เรียกว่าผังภูมินะฮะของคำประพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากครับน่าเบื่อจริงๆสมัยสมัยผมเรียนเองผมเองก็รู้สึกว่า เขียนวงกลมวงกลมวงกลมแล้วก็โยงเส้นเติมไม้เอกเติมไม้โท ผมก็เลยมานั่งคิดว่าไหนๆเราก็มีเราก็เขียนกลอนเป็นคนชอบอ่านหนังสือกลอนอ่านนิยายอ่านเรื่องสั้น เราก็เป็นคนที่เขียนกลอนตีพิมพ์ตามนิตยสารต่างๆด้วยนะครับ เราก็เลยคิดว่าเราจะสอนเด็กยังไงให้ให้เห็นความสำคัญของฉันทลักษณ์ว่าถ้าเรารู้ฉันทลักษณ์อ่ะเราจะเขียนกลอนแล้วมันเขียนถูกไม่เขียนผิด นะฮะผมก็เลยมานั่งออกแบบว่าเราควรจะให้วิชาการเนี่ยกลายเป็นศิลปะเสียก่อนนะฮะเราไม่ต้องใช้ตัวหนังสือแม้แต่ตัวเดียวแต่เราสามารถเข้าใจได้ตามลำดับขั้นในการนำเสนอแผนผังของเราครับแล้วมันก็สะท้อนภาพสังคมแล้วก็ผมคิดว่ามันมีคุณค่าในตัวของมันเอง เอาของเพื่อนมาให้นักเรียนดูนะฮะ อันนี้คือสนามบิน อันนี้คือเครื่องบิน อันนี้คือดู อันนี้ จบไหมครับ มีสุนัขมีโดนัทมีพระอาทิตย์มีคนต้องต้องการสื่ออะไรครับ
สุนัขกำลังกินโดนัทในวันที่พระอาทิตย์มันส่องแสง
โอ้ อันนี้นะครับ มีรูปสุนัขเป็นบรรทัดแรกโดนัทเป็นบรรทัดที่สองพระอาทิตย์เป็นบรรทัดที่สามแล้วก็คนบรรทัดที่สี่เขาบอกว่าสุนัขกินโดนัทในวันที่พระอาทิตย์กำลังส่องแสงมาสู่มวลมนุษยชาติ ก็แสดงว่า เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงเนี่ยมวลมนุษยชาติก็ได้รับแสงพระอาทิตย์แล้วสุนัขก็ได้กินโดนัทอย่างมีความสุข รู้สึกว่าครูจะตีความเวอร์ไปหน่อยไหมครับ เวลาฝึกทักษะให้เด็ก เอ่ออ่านคิดวิเคราะห์ใช่ไหมครับ แน่นอนหัวใจนักปราชญ์สำคัญที่สุดครับสุจิปุรินะครับ ฟัง คิด ถาม เขียนนะฮะเราต้องคุมชั้นให้เขาได้หัวใจนักปราชญ์อย่างที่หนึ่งก่อนคือฟังฮะ พอเขาฟังเราแล้วเราก็สอนให้เขาคิดครับ เราก็ไม่ยัดเยียดความรู้ให้เขาก็ต้องให้เขารู้จักคิดด้วย พอเขาคิดแล้ว เขาก็ต้องอยากก็ต้องให้เขาถามเราอีกว่าสิ่งที่เขาคิดอ่ะ มันเป็นยังไงแล้วสิ่งที่เราคิดอ่ะมันเป็นยังไงจุดประเด็นให้เขาถามให้ได้จะสังเกตเห็นว่าเวลาผมสอนเนี่ยผมจะให้ชอบให้เด็กสร้างประเด็นมามีส่วนร่วมด้วยกันถามแล้วก็เขียนส่วนเขียนก็คือ นำเสนอผลงานหรือนำเสนอความคิดของตัวเองในขั้นสุดท้ายที่มันตกผลึกในตัวเด็กแล้วเนี่ยออกมาในรูปของการทำแบบฝึกหัดหรือการทำทักษะเพราะฉะนั้น แบบฝึกหัดมันก็เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่จะบันทึก บันทึกความเป็นนักเรียน บันทึกทักษะ บันทึกความรู้ บันทึกความคิดของนักเรียนกลับมาสู่เรา เราต้องดูตัวเด็กด้วย ว่าเขาทำแบบฝึกหัดนั้นเขาทำอย่างไร นะฮะ แล้วเขาแบบฝึกหัดนั้นเขาทำด้วยความ อารมณ์ไหน นะสิ่งเหล่านี้มันก็จะสะท้อนส่องสะท้อนถึงกันหมดนะครับ ทั้งตัวเราทั้งตัวเด็ก ทั้งตัวงาน มันก็เป็นวงจรที่อยู่ในบริบทการเรียนการสอนนะครับ อ้าว บอกมาซิได้อะไรบ้าง เรื่องหนูเรื่องงูเรื่องรูเรื่องครูเรื่องอ่านเรื่องแผนผัง คือหนึ่งคืออะไร อ่ารู้จากการแบ่งวรรคตอน อ่านะ มีทักษะ ในการอ่านกาพย์ยานี และโคลงสี่สุภาพ มีอะไรอีกครับ รู้จักรูปแบบการแต่ง รูปแบบการเล่น การเล่นคำ มีไหมได้อะไรอีกครับ ข้อคิดเรื่องอะไร เกี่ยวกับสงครามอ่ะพูดคำใหญ่ๆเลยนะสงครามการต่อสู้ แย่งชิง แล้วที่ครูให้ทำแผนผังล่ะนักเรียนคิดว่ามีประโยชน์ยังไง เออใช้ความคิดสร้างสรรค์ ฝึกออกเสียง เพื่อพัฒนาการพูด พัฒนาการพูดออกเสียงนะฮะ อ่ะ เด็กบางคนอาจจะไม่ชอบเรียนวิชาภาษาไทยถ้าเราสอนแต่เนื้อหาอย่างเดียวเราต้องมีรูปแบบหรือกลวิธีอื่นด้วยผมคิดว่าภาษาไทยเนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะครับเรามีมุกมีลูกล่อลูกชนกับเด็กได้เยอะเราก็หามุกหาอะไรมาเล่นได้เป็นเกมเกี่ยวกับภาษาไทย นะครับอาจจะคำผวนบ้างทะลึ่งนิดๆแต่ไม่ให้เสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราต้องเราต้องแสดงให้เด็กเห็นว่า เราเนี่ยอุทิศให้กับภาษาไทยแล้วก็เราต้องทำตัวเราให้ดีที่สุดกับวิชานี้ก่อนแล้วค่อยไปคาดหวังกับเด็กตราบใดที่เรายังทำ เอ่อเป็นผู้สอนที่ มาตรฐานยังไม่ได้เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องไปหวังว่าเด็กจะมีมาตรฐานในการเรียนภาษาไทยครับ
ก็คิดว่าวรรณคดีวิจักรบทเนี่ยครับมีความสำคัญต่อ การใช้ชีวิตประจำวัน เพราะว่ามีข้อคิดมากมายครับ อย่างเช่นที่เรียนไปเมื่อกี้ครับ เรื่องงูกับ หนูอะครับสู้กัน ก็เป็นข้อคิดว่า ศัตรูเนี่ยการทำให้เกิดศึกสงครามหรือการต่อสู้กัน ทำให้เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายครับ
กลอนบางตัว อ่านไปอ่านไปก็สนุกกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราสอนสอนให้เรารู้ว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดี ความสนุกนี้ก็แฝงไปด้วย แฝงไปด้วยข้อคิดอะไรพวกนี้ด้วยครับ
ชอบตอนที่ให้เขียนแผนผังกลอนเป็นแบบทำเป็นรูปอะครับ มันเหมือนกับว่า ที่ผมทำเป็นพระอาทิตย์ทำเป็นสุนัขอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราทำลงไปแล้วมันแบบมันอาจจะเป็นต่อยอดให้เราเขียนกลอนไปเป็นเรื่องเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ก็ชอบที่คือในการเรียนวรรณคดีค่ะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คืออย่างเนี้ยเราก็รู้ว่าการที่เราสู้กันเองมันไม่ดีก็เหมือนในเมืองไทยค่ะที่มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรเงี้ยสู้กันเยอะแยะเลยมันก็คือไม่ดีอะค่ะก็ควรจะให้แบบเขารู้กันว่าควรจะแบบปรับปรุงตัวให้มาสามัคคีกันค่ะ
ก็ชอบตรงเนื้อหาของกลอนแต่ละกลอนนะคะที่พูดถึงธรรมชาติความงดงามค่ะ
แล้วก็ชอบตรงที่การสัมผัสสระสัมผัสอักษรค่ะของกลอนเพราะว่ามันไพเราะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยด้วยค่ะ
วิชาบางวิชาเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยเป็นรูปธรรมเช่นไปคิดคำนวณไปคูณไปหารไปบวกไปลบหรือไปสร้างห้องแลบสร้างทดลองได้แต่วิชาบางวิชาเราใช้ประโยชน์มันโดยที่เรามองไม่เห็น ตัวมันว่าเราใช้ยังไงก็คือวิชาภาษาไทยนะครับภาษาต่างๆหรือแง่คิดต่างๆมันเป็นความงามที่บังเกิดขึ้นแก่จิตใจผู้เรียนที่เราจะพยายามปลูกฝังเข้าไปในจิตใจเขามากกว่า คือให้เขารู้คุณค่ามากที่สุดว่ามันเป็นคุณค่าภายในคุณค่าสิ่งที่เป็นนามธรรม แล้วผมก็จะมีคำพูดเว่อร์ๆมาให้เด็กฟังอยู่เสมอคือว่าความเจริญของสังคมหรือบ้านเมืองเนี่ยมันเริ่มจากความเจริญของจิตใจก่อนเพราะฉะนั้นครูจะสอนให้เธอรู้ว่า เธอจะเจริญยังไงเกี่ยวกับจิตใจเธอคือต้องเอาสิ่งที่ดีงามเกี่ยวกับพวกนี้เข้าไปให้เขาให้ได้ เขาอาจจะฟังหูทวนลมหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง ย้ำคิดย้ำทำกับเขามากกว่าครับ ดูนูโซโรงู งูสดโซ หนูโซงู งูงูสู้ดูอยู่สู้ รูปงูทู รูปงูทูแล้ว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 ใจมาชูอยู่รูปงูทู หนูมูทู มูทูยังไง เอออ่ะพอขอบใจมากเลยปรบมือเพื่อนหน่อยครับอ่ะโอ้โห นะ